ช้างน้อย โอ้แม่นเลยช้างใหญ่ดอกนี่ช้างใหญ่มานวดบ่เป็นบ่ผู้สาวนวดนี่เลิศบ่ <laughs> เว้าแรงบ่ได้เพราะยายสิตื่น What you drink, honey?
Jameson whiskey
Jameson วิจิตโชว์แฟนคลับ How look like?
with a little bit coke.
You see, little bit cold.
My baby.
<laughs> Your baby, ah?
Mm-hmm.
What you do today?
What I do today?
Mm.
Go for a swim in the pool, in the hotel.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Go have lunch.
Uh-huh.
Go for a walk to the beach.
Uh-huh.
And have two hour oil massage in Kata Beach.
Uh-huh. Be with the beautiful fan club, ah.
With fan club people, yeah.
A good, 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 uh, good massage.
Very good.
โอเคเออขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ Nonka, could I have a cheeseburger?
ช็อกโกแลต
Cheeseburger? Yeah, please.
อืมช็อกโกแลตนะคะ Different from the picture นะ different from picture มันคือบ่คือในรูปที่ข้อยสั่งพี่น้องในรูปที่ข้อยสั่งเพิ่นสิมีโรยเอาอหย่างโรยช็อกโกแลตโรยบัดนี้มามามาแบบนี้ก็เลิศคือเก่ายายชมพู่กินคือเก่าจ้ะไม่กินนำกันหน้าหาดมามากินหน้าหาดกะตะนะคะกะตะเลิศบ่ฝนสิตกแล้วมืดมาเหมือนแล้วบ่สุดยอดเลยที่เพิ่มตกเด้อมันจ้องบ่มีจ้องข่อยกลางมาบาดนี่แดดมันร้อนหุบเข่าหุบออกหุบออกหุบเข่าพังเลย เอาถิ่มขยะหน้าเซเว่นเลยข่อยฝนสิตกแล้วพี่น้องว่ามืดมาเหมือนแล้วบ่โอ้ยถึงลมหมดเห็นบ่ถึงลมฝนก็สิมาแล้ว
ไม่มา
อือฮึไม่ใช่ว่าแม่แม่ฝนมาแล้วสั่นพากันเข้าข้างในไปเลยไปเลย
Not yet.
ไปเลยเข่าเข่าข้างในเลย go sit outside
Not yet.
เดี๋ยว not yet นะเริ่มสิเข้ามาข้างในกันแล้วบัดนี้ Honey, why you sit inside?
Big storm.
Big storm, huh?
Big storm in Qatar.
Okay. You look. Big rain, big storm, strong wind and strong rain. Everyone come inside. <laughs>
It's very refreshing though.
Eh, before everyone sit outside, everyone come in inside. <laughs> เต็มเลย โอ้ฝนตกแห้งคักคุณน่ะ หมากระลบฝนได้เห็นบ่ หมาหมาตัวบักใหญ่นึงเห็นบ่ หมาลบฝนฝนตกแห้งค่ะ พ่อใหญ่มีเพื่อนใหม่แล้ว
Bring him.
นะ หมูใหม่พ่อใหญ่ Very big rain in Qatar. ซูมซูมคำ ฝนตกคักพี่น้องเอ้ยกะตะ ตอนนี้บ่จ้า ตอนนี้หกโมงแลง หกโมงแลงนี่พากันมานั่งกินข้าวอยู่ร้านอาหารนี่ ได้เมียบ้านง่ายบ่พูดนี่ลมกับบ่มี